ระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทางฮานอยของแม่นรินทร์ วันที่ สิบแปด สิงหาคม สองห้าหกหก แนวทางฮานอยวันนี้วิ่งรูด สอง กับ แปด ฟัน สองแปด เจาะ สองเก้า สองเจ็ด สองหก แปดเก้า แปดเจ็ด และ แปดหก ชุดสามตัว สี่ สอง ห้า ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดย แม่นรินทร์บารมีมหาเฮง
เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผัดก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ